สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็พบกับผมอีกคือเก่านะครับผมกับหนุ่มนครไทยนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาพี่พาน้องมา ลงค่ายนะครับ ลงค่ายวันนี้ อ่าสิบสองเซนครับผม ยาวสองร้อยเมตร มาดูกันว่าเป็นอะไรพอดี วันนี้พา อ่าบัดดี้ครับผมนายพรานตัวน้อย มาสอนครับสอนงาน เพื่อที่จะ สืบสานการให้อยู่ห้ากินของ ชาวอำเภอนครไทยนะครับ ผมบ่แมนเข้าในเมืองและลืม วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนนครไทยนะครับอ่ะเดี๋ยวส่องตัวน้อยหน่อย นายพรานนายพรานอ่า นายพรานเรากำลังหาหลักหาอะไรไปนะช่วยพ่อโอเคไปเดี๋ยวไปลงค่ายกันเลยครับไป อ่ะเอามา อย่าอย่าโยนนะลูกค่อยๆนะค่อยๆอ่ะ ปึ๊บโอเคเราต้องมีหลักสองอันนะครับ เพื่อที่จะ ผูกข่ายไว้ ท้ายแล้วก็ หัวแล้วก็ท้าย ปักหลักให้แน่นนะครับผม พอปักหลัก แน่นแล้ว มัด ใส่ ไว้กับหลักเลยนะครับ อ่ะเรียบร้อย ไป เวลาลงนะครับ ไม่ต้องไปลง ตรงกลางสระหรอกไม่ต้อง ไปน้ำลึกมากนะครับ เดี๋ยวป่ากะอีเข้าข้างตะลิงเองนะครับ เราลงข้างๆนี้แหละ ไม่ต้องไปลงลึก เอา ไปจักทีเลยทีนี้ <laughs> เหลืออีโฟงเรา ไป ไปสน้อยไป เอาหลักไป หัดให้ห้ายุห้ากินครับผม แต่วันนี้อากาศร้อนนะครับ ถ้าฝนตกนี่จะดีมาก เวลาใส่หมอง ถ้าฝนตกป่าอีวิ่งครับ สวน ทำให้ป่าติดคายติดหมองดี ป่าขึ้นครับผม ป่าขึ้นค้างมองเอาละ เดี๋ยวตอนกลับเดี๋ยวผมมีเอา อ่าขวดนะครับขวดน้ำลอยทวงไว้นะครับ เพื่อที่จะ ให้มองมันลอยอยู่บนน้ำตลอดนะครับ เวลาปลาติด ต้องทวงไว้นะครับ วัดดวงดูครับผมวันนี้ อ่ะบ่มีพายุบ่มีฝน ว่าอีได้กันบ่เอา อ่าละคายไว้พ่อเลย สุดแล้วพอดีครับ เดี๋ยวหลักข่ายมาปัก แล้วก็มัดไว้ เสียดายน่าจะมาอีกนิดนึงเนาะคุมไว้นี่ไปเลยเนาะ เสียดาย <laughs> คุมผักกระเฉดไว้เลย เดี๋ยวก่อน อ่าลงมาเลย เดี๋ยวพ่อมัดไว้ก่อน ยื่นว่า นี่แหละลูก ถีชีวิต คนเรา ไม่ต้องไปเลือดหรูอยู่แพงหรอก ต้องเลยมากมาย อ้าวปล่อยเลย ปล่อยเลยครับผมอ้าวโอเคเยี่ยมมาก ขยับ มันนำมาสักหน่อยเนาะ จะได้ เอาละปักแน่นๆไว้ มันยากอยู่นะ มันยากอยู่นะครับ อ่ะ กะระยะเอาครับผม สี่ส่วนเอา นี่แหละ อ่าโอเค มัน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  อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวมาลุ้นตามกันเด้อว่าอีเป็นสไลด์เอาขอดูสองร้อยเมตร สิบสองเซนไป ครับผมพี่น้องไป ตอนเช้าๆครับผมบรรยากาศหมอกหนาเมื่อคืนนี้ก็ ฝนตกลงมาครับผม ป่าหน้าอีวิ่งดีนะครับผมไปเดี๋ยวตอนเช้าๆไปลุ้นนำกันครับ ไปโอเค เอาละครับผมมาละโอ้ยสมดังใจหวังเมื่อคืนฝนตกครับ <laughs> ป่าน่าจะวิ่งวิ่งแท้ๆเอา สองตัวครับตรงนี้อ่า ค่อยๆไปครับ โอ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ทางพุ้นคือมันย้อนตะซาไปซะนั้นครับ น่าจะมีแต้มเดี๋ยวพุ้นนะ ทางไปปลายพุ้นนะ เอาเรื่อยๆครับใจเย็นๆ โอ้ เงียบอยู่เปาะนี้เงียบอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูอีกเปาะหนึ่ง วิธีเก็บก็เก็บสองเส้นเลยนะครับผมเชือกสีเขียว เก็บเส้นเดียวเดี๋ยวมันยุ่งอีพัน อ้าว ไปทางใดแล้วดินอยู่เมื่อกี้เนี้ย ปลามันวิ่งสนคายนะครับ ก็เลย บ่ได้ไหมเพิ่ม โอ้เสียดาย ผมก็ว่า เอ๊ะหยบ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 อยู่ทางหน้าพุ่น ก็เลยว่าป่าติดอีกแล้วอ้าวแสดงก็ได้เพิ่มอีกแล้วนี่ บ่ได้ครับ ไม่เป็นไรสองตัวก็พอ เอาพอกินพอ ไม่ต้องเอาไล่แยกกินไปใส่ไม้ครับ ดูตัวกันนะอีใส่ครึ่งโลครับนี่ ใส่ครึ่งโลประมาณนั้น ตัวนี้ใหญ่กว่า เด่นนิดนึง พอได้นึ่งครับ นึ่งได้ทอดให้เด็กๆได้กิน แค่นี้ก็มีความสุขแล้วพี่น้องเอ้ย ทำได้เคยว่าได้ ทำงานอดิเรกนะครับ ผ่อนคลายจากงานการที่เรา ทำมาเครียดมาเมื่อยมา หาอยู่หากินก็ผ่อนคลายครับ เมื่อยก็เมื่อยสนุกนะครับเมื่อยผ่อนคลายเมื่อยสนุก บ่ได้เมื่อยปวดหัวบ่ได้เมื่อยเครียดบ่ได้อะไร นี่แหละความสุขของผมครับของใครของมันแล้วแต่เนาะงานอดิเรกใครและงานอดิเรก แล้วแต่ใครมัก ใครมักแสดงก็ทำไปเนี่ย ทำแล้วมีความสุขก็ทำครับผม ไม่ต้องไปเครียดมัน โอ้โหตัวนี้ใหญ่ <laughs> ใหญ่ครับผม อ่ะโอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้ครับผมลงข่ายหาปลา กับเด็กๆอะ เดี๋ยวผมก็ขอจบไว้ตอนนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป ให้พี่ให้น้องได้ดูเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ